อยู่ห้องพี่อัน ทำไม
ไหนพี่อ่าน
สวัสดียัง
เฮ้ย
พี่อ่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องจ๋า หรือว่าพี่วีในไอยพี่อะไรนะพี่ยูเหรอ
พี่อ่านสวัสดีครับ
พี่ยูในอนาคต
ไอ้เครื่องมันแหลกแล้วแหลกแหลก
เอ้ยจริงเหรอ
เหรอเหรอ
พี่อ่านอย่าพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวแฟนคลับเขาไอ้นี่นะ
แหลกแหลก กูว่าเครื่องมึงร้อนแล้วแหละเหมือนกูเลยว่ะ
ไม่เครื่องกูไม่ร้อนแต่เครื่องมึง อาจจะร้อน เพราะว่าเอาแอร์เย็นมากเลยอ่ะ บอกตรง
อ้าวโดนยึดห้องเหรอ
<laughs> ให้ผมยึดห้องน้องแล้วเนี่ย
อาจจะหมดเอา ว่ามึงโม้อะไรกับชาวบ้านเขาเนี่ย
ต้องใช้ฟิลเตอร์ไหนอ่ะ
พี่วันนี้พี่ อะไรนะพี่ไม่ต้อง
อะไรคือการไปเผากู
ต้องใช้ฟิลเตอร์ไหนพี่
อันไหนก็ได้มึงอยากใช้ก็ใช้
ฮะ เอาก็ ผมบอกให้กูเปลี่ยนฟิลเตอร์
เอาใช้อันอื่นไงเมื่อกี้มันสาวเกินไป
อ่า